อ้าวลุงทิศ เอ้าเจ้าหนูสมถุย
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacy.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็อยู่กับเกม Santhai นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับเกม Santhai ของเรานะครับเอออันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่อ่าทางผู้พัฒนา port ลงใน Steam นะครับอ่าเพิ่งจะ port ลง Steam สดๆร้อนๆเลย แล้วผมก็จัดมาครับนะในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นอ่าเวอร์ชั่นที่เป็นตัวที่มือถือนะเราเอามา port ลงใน พี ซี อีกทีนึงนะครับอ่าตัวในมือถือก็ขายที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ใน Steam ใช่ลงขายใน Steam ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วผมก็จัดมาครับไม่พลาดแน่นอนนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ชอบมากเลยนะครับนะแล้วก็มีอ่าคลิปเก่าของผมนะที่เป็น Santhai ที่แบบเริ่มต้นเลยนะเป็นแบบเกมเริ่มต้นนั่นแหละ ก็คือแบบสมัยเด็กชอบมากนะครับมาเล่นเล่นทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตใหม่ลง Steam ทำใหม่หมดนะ เราก็จะมาเล่นนะครับ ส่วนตัวเกมในมือถือที่ผมซื้อมานะ ผมไม่ได้เล่นนะครับ เอาจริงไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> เล่นเกมอื่น <laughs> อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ใน พี ซี แล้วเราก็จะมาเล่นกันนะครับ มาครับอ่าเดี๋ยวเราตั้งค่าอะไรสักหน่อยอ่านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส อ่ะตอนเข้ามาที่แรกมันเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้ผมก็ปรับไปที่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ส่วนเสียง Sound Effect เราก็ลดลงหน่อย เอาสัก ห้าสิบ แล้วกันนะ ไม่ดังมาก อ่ะ ห้าสิบห้า โอเคกำลังดี ตัวเกมเป็นภาษาไทย อ่ะ control ควบคุม Q ก็คือภารกิจ I กระเป๋านะ Alpha วัน นะว่าถึง Alpha ไม่รู้ อันนี้เมาส์ศูนย์ เมาส์ศูนย์โจมตี F สร้าง T ความสัมพันธ์ M แผนที่ ก็โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก มา เราไปสร้างตัวละครของเราครับ โอเค ก็มีแต้มสถานะความแข็งแกร่งอยู่ที่สามความไวสามก็บวกไปบวกไป อ๋อ ก็คือแต้มสถานะเราก็มาบวก โอเค เดี๋ยวเราก็บวกไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มที่ความแข็งแรงนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทรงผม อืม เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราขอเป็น original แล้วกันนะครับ ส่วนตาเหรอ โอเค ขอแบบดั้งเดิม หน้าก็ อื้อหือ น่ากลัว เอ้ย มีโหมด มีโหมดเอาจริงด้วยว่ะ เย็ด มีเลือดออกมาด้วย เฮ้ย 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 น่าสนุกนะครับ เอาจัดไปนะครับ ชื่อตัวละครของเราก็ อ่า ชื่อนี้เลย สมถุย <laughs> อ่ะ มาครับ let's go จัดไปครับ สมถุยอ่ากลับบ้านทันทีอะไรครับเนี่ยไป let's go เริ่มเกมนะครับ โหลดมา โอ้ นี่ปีใหม่แล้ว เราจะทำอะไรใหม่ๆดี โอ้กด F ต่อยนะ เอ้ย กดเมาส์ เมาส์ขวาต่อยนะ F เป็นการอ่าคาบของ โอเค แล้วก็ โอ้ นี่ปีใหม่แล้ว อ้าว มันอันเดิมนี่หว่า โอเค เอาออกไปก่อน นี่เป็นเช้าที่ดีนะ ลองดูใต้ตู้ดีกว่า ว่ามีอะไรนะ เอ้ย มีอะไรกินไหม หิวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นช่องใส่อ่าการแต่งตัวของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะดึง อ่า เอามีดมาถือมีดกันนะครับ โอเค แล้วก็มี T ใช่ปะ T ก็คือความสัมพันธ์ Q Q จะเป็นภารกิจ เอาออกไปดูข้างนอกกันนะครับ อ่า โหลดข้อมูล บันทึกเกมแล้ว พื้นที่แถวนี้ก็น่าปลูกผักนะเนี่ย แต่หญ้ารกไปหน่อย ต้องเอามีดมาตัดหญ้าบ้างแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะตัดหญ้านะครับ อ่า ต่อไป ลองเอามีดในกระเป๋ามาลองใช้งานดีกว่า จัดไป โอ้ เออ หญ้าพวกนี้รกจัง แต่จัดการไม่ยากนะ โอเค ถ้าไม่ยากก็ เรามาถางหญ้ากันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เลเวลเรา up แล้ว เออ นี่เรา level up แล้วนี่นะ อ่า level up เดี๋ยวขอถางหญ้าแป๊บนึง แค่ถางหญ้านะครับก็ อืม เลเวลก็ up นะเนี่ย <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ วิ่งได้ไหมเนี่ย กด shift วิ่งได้ไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูควบคุม อืม ควบคุมไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราเหนื่อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราขอกิน อ่ะ ขอกินกล้วยหน่อย กล้วย กล้วย เออ ไม่ใช่กล้วย <laughs> กล้วย ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าหมู่บ้านกันนะครับ อืม ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ไป จัดไป โหลด save นะครับ เอ็น พี ซี หมด อืม ลองเดินไปดูในหมู่บ้านทางขวาดีกว่า อ่า อ่า ตึ๊บตึ๊บหูหอยทากเวลเจ็ดเลยเหรอ ดวงเวลห้า ตีแล้วถอยอ่ะ ตีแล้วถอย อือหือ โอ้โห ดู เอช พี ของเรา จะไม่เหลือแล้ว เออ เจ้าแมลงพวกนี้ ดูกรอบดีนะ กรอบดีนะ achievement อ่า เราได้ first blood ด้วยนะครับ เรา achievement ตุ่ม ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย อ้าว ตาย คุณจริงจังไม่มากพอเสียใจด้วยนะ ถ้าคุณตายทั้งหมดนี้คุณต้องเล่นใหม่ทั้งหมด อ๋อ โอเค อ้าว อ้าว ตาย ตาย ตายเลยเหรอ <laughs> เอาใหม่ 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 อ่ะเมื่อกี้วอร์มนะวอร์มวอร์มยังไม่เอาจริงนะครับ ลองมือก่อนนะ จึ๊บ อ่ะ โอเคเราหมด เอาหมดธรรมดาก็ได้เอาจริงมันก็ คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันนะครับ โอเค อ่ะออกไป มา เดี๋ยวเราค่อยมาถางหญ้าครับเราไปที่หมู่บ้านก่อน เฮ้ย จุ๊บจุ๊บอ่ะกระโดดจะไปไวขึ้นนะ ปึ๊บอ่ะ เข้าหมู่บ้าน ไปครับ let's go หมู่บ้านหนองต้นตาลนะ เข้าไป หมู่บ้านหนองต้นตาลนี่เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ดีนะ สงบเงียบดีจัง อืมนี่มันบ่นอะไรเนี่ยจังเลยเนี่ยอ้าวลุงทิศ เอ้าเจ้าหนูสมถุย <laughs> มาพอดีเลยข้ากำลังคิดถึงเจ้าพอดีเลยแล้วที่บ้านเป็นยังไงบ้างล่ะ อืม ถ้าว่างๆก็ลองไปต่อชาวนา ชาวนาสิเขามีเมล็ดผักดีๆเยอะเจ้าอาจจะลองเอามาปลูก อ่าเอามาปลูกที่บ้านได้ จัดไปครับ อ่าลุงทิศก็เป็นลุงของเรานะครับอ่า เดี๋ยวเราขออ่ะเข้าไปในบ้านหลังนี้หน่อย ร้านของชำนะครับว้าวในนี้มีของน่าอร่อยเยอะจังเยอะเลยนะ เชฟเจมีเชฟเจอ้าวสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างล่ะ พวกเรามีของอร่อยมากมายเลยนะสนใจไหมจัดไปครับ ถ้าเจ้าสนใจอะไรก็ลองเลือกดูนะ หรือถ้าเจ้าป่วย เจ้าเจ๊หญิงก็มียาขายนะ อันนี้เชฟเจก็เป็นคนอ่านอันนี้เจ๊หญิงฮะจะเป็นพยาบาลประจำหมู่บ้าน อือฮึ อัปเดตมาตัวมีตัวละครเยอะมากเลยครับที่ผมดูในมือถือนะ อ่าตอนนี้เจเลงก็ยังอยู่นะที่เพิ่มมาก็จะมีอ่ะเจ๊หญิงคนนี้นะที่ ที่เราไม่รู้จักนะครับที่เขาเพิ่ม เอ็น พี ซี มาแล้วก็เชฟเจเราก็ไม่รู้จัก แล้วก็ หนุยหนุยแล้วก็ คิดว่าไม่มีนะครับในเวอร์ชั่นที่แบบเริ่มแรกๆนะ เราไปหาชาวนาดูสิโอเคครับลุงลุงก็ใหญ่พวกหาชาวเอาล่ะเจ้ามาแล้วข้ามีเมล็ดผักมากมายเลยนะเจ้าลองมาดูสิ ได้เลยลองเลือกดูนะถ้าถูกใจอันไหนก็ลองซื้อหัดไปปลูกได้เลยนะ ถ้าไม่มีจอบขุดดินก็ลองไปหาช่างตีเหล็กดูนะ โอเค เอ็น พี ซี ของเราที่ยังที่เรารู้จักนะก็จะมีทหาร ชาวนาที่เรารู้จักอ่าแล้วก็อ่า อันนี้พ่อค้าอ้วนอ่า ก็จะขายพวก โอ้เอ้ยมีหมูสามชั้นว่ะ มีอัพ อัปเดตเยอะมากนะครับอ้าวยายสมศรี คนนี้คนนี้อยู่หน้าบ้านเราเลยตอนในเวอร์ชั่นเก่านะเออ ถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปของผมได้นะครับ <laughs> เจ้าสนใจพวกเรื่องลึกลับบ้างหรือเปล่า สนใจสิมันมีตำนานของช้างปีศาจที่เกิดขึ้นแบบประหลาดในดินแดนแห่งนี้และมันก็น่ากลัวมากเลย แต่มันก็ยังเป็นแค่ตำนานอะนะมีจริงไหมก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้อ๋อเหรอ อ่าแล้วก็อันนี้อ่าหัวหน้าทหารเอ้ยอันนี้อันนี้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน อ้าวเจ้าหนูสมถุยสวัสดีปีใหม่นะครับผมผู้ใหญ่บ้านปีนี้ขอให้มีสิ่งดีๆนะ เออ ถ้าถามมาช่างตีเหล็กนะก็ลองเข้าไปดูในบ้านหลังนี้สิ อ่าที่มีปล่องควันอ่าปล่องควันนั่นนะ จัดไปเขามีเครื่องมือขายเพียบเลยนะ นะครับอันนี้เป็นลุงนักมวยนะครับ นักมวยที่อยู่อ่ะ อยู่ที่วัดนะเอออ่านี่หมอผีหมอผีจะขายพวกธูปเทียน ใช่มีผ้ายันด้วย หู มีสร้อยนะครับทำให้คิดถึงอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเดินไปหาแฟนในอนาคตของเราก่อนนะ ชายป่าไม่น่าใช่อ่ะตรงนี้น่าเป็นตรงนี้ หมู่บ้านสองอ่า เฮ้ย พี่กรณ์อันนี้ไม่รู้จัก แล้วก็อ่า คนแปลกหน้า ไก่ไก่ไก่ขอตั้งหน่อยสิสักสี่พันห้าก็เสียเวลาคุยด้วย โอ้ลาก่อนเออไม่เอาอ่ะเออผู้หญิงคนนี้ดูหลอนแปลกๆนะใช่บอกว่าหลอน ขอตังค์สี่พันห้าเลยเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินดูหาแฟน คนที่จะมาเป็นแฟนของเราก่อนนะอืมว่าอยู่ที่ไหน เฮ้ย นี่มันหน้าเหมือนโก้แก่เลย วิซีเบนใครวะวิซีเบน อืม เราต้องไปที่อ่า บ้านเราเมือง เอ้ยเรายังไม่เจอไม่เจอแฟนของเราเลยอันนี้ใครนะตาย ตัวละครเพิ่มมาไม่รู้จัก อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้านะครับอ่าตัวละครใหม่เอ้ย มาดามโซ่เฮ้ย หน้าหน้าคล้ายๆอ่ะ แฟนของเราในอ่ะภาคที่แล้วเลยนะ เมล่า ไอเมล่าเมล่าขายอะไรผ้าโพกหัวสวัสดี เอ้ยอันนี้อันนี้เหมาะกับอ่า ถ้าถ้าจะไม่ผิดในอ่าภาค ของก่อนหน้านั้นน่าอยู่กับทหารนะครับพวกขายอุปกรณ์ทหารนะ เป็นหัวหน้ายามนะครับ อืม โอเคมี มีไก่เยอะแยะมากมายอ่ะเราลองเข้าไปบ้านหลังนี้ก่อน อันนี้คลิปนี้เราก็จะมาสำรวจก่อนนะครับเรายังไม่ทำภารกิจ ชลลี่ เอายารักษาหมูยารักษาอันนี้เป็น เหมือนสัตวแพทย์หรือเปล่าเนี่ย โอเค เอาไว้เจอกันคนแปลกหน้า ไม่ได้อะ กลับไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองคุยกับพี่กรณ์ดูหน่อยนะ ตัวละครที่เพิ่มมา อันนี้ อ๋อ หมวกจักรยาน โอ้ เป็นนักปั่นนี่ว่ะ โอ้โห คอมเมนเซล วี โฟร์ ที อาร์ หมื่นสองเลยนะ ถุงมือจักรยาน อ๋อ นักปั่นนี่เอง อ่ะ เดี๋ยว กลับบ้านกันก่อนนะครับ ชายป่าเรายังไม่ไปชายป่าครับ อันนี้เป็น ทหารเฝ้ายามหัวหน้าทหาร อ่า เดี๋ยวสักหน่อยพวกนี้ก็ไปนอนแล้ว โอเค เรากลับไปนอนที่บ้านของเราก่อนนะครับ อืม ไปรีบเข้านอน เอาพรุ่งนี้ จะตื่นมาตัดหญ้านะ <laughs> ไหนล่ะที่นอน โอเค ภาพสวยมาก นอนกับพื้นนะ กด <laughs> ไปที่เตียงนอนแล้วก็นอนกับพื้น มา เรามาถางหญ้ากัน โอ้ frame rate สูงมาก อ่า ฝนตก ฝนตก เฮ้ย เฮ้ย ภาคที่แล้วมีฝนตกไหมอ่ะ คุณอาจจะมีอาการป่วยได้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรา คุณต้องหายารักษากินยาหรือไปหาเจ๊หญิงก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านก่อนนะ เข้าไปหลบฝนก่อน ปึ๊บ อ่า มาลอง ภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วจำไม่ได้อ่ะ มีไหม กินกล้วย โอเค เรารีบนอนเผื่อฝนหยุดตก อ่ะ เรามา up skill กัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ up strength โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทำภารกิจ ภารกิจกับคนในหมู่บ้านดูครับ อ่ะ ลุงทิศครับ มาแล้ว ยอดมาก ถ้าได้เมล็ดผักมาแล้ว เจ้าก็ลองไปขุดดิน ปลูกที่บ้านสิ ถ้าไม่มีจับก็ลองไปหาช่างดินเหล็กดู โอเค เดี๋ยวเรา ทำ quest กับลุงทิศหน่อย แล้วเรื่องที่ดินบนเกาะเป็นไงบ้างล่ะ มันเป็น อ่า มันเป็นที่ของเจ้าอ่ะนะ เวลาก็ผ่านมาเป็นสิบปีแล้ว แต่เราไม่สามารถไปได้เลย เรือรับจ้างก็ไม่มีแล้ว สนามบินก็ยังไม่มีอีก เราจะไปได้ยังไงนะ ถ้าเจ้าว่างๆก็ลองไป เป็นทหารดูสิ เผื่อได้ ข่าวข่าวข้อมูลอะไรบ้าง อ๋อ โอเค เป็นทหารใช่ปะ ผมก็อยาก ก็อยากลองเป็นเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่ะ ไปหัวหน้าทหาร ไปหาหัวหน้าทหาร เราลองไปเป็นหัว โอเค เรามาเริ่มงานแรกกันเลย เจ้าเองก็ดูเข้าท่า อยากลองมาฝึกเป็นทหารดูไหมล่ะ จัดไปครับ ถ้าสนใจก็ลองทำนี่หน่อย จัดการหนอนห้าตัว ด้วงแดงห้าตัว ง่ายๆ ลองดูไปก่อน อ่ะ จัดไปครับ โอเค อืม เฮ้ย จุ๊บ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  ต่อยแล้วหลบ เออ เจ้าแมลงพวกนี้ดูกรอบดีนะ โอเคได้อันนะ อ่ะนอนนอนใช่ป่ะนอนนอนนี่นี่นอนอยู่นี่ อ่ะนอนก็จะมียางให้ด้วยนะ เออเจ้าหนอนนี่มันนุ่มนิ่มดีนะ ไปละ <laughs> แค่เนี้ย ต่อยแล้วถอย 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 สวัสดีฮะลุง มาทำอะไรแถวนี้ แจ๋ว กระต่ายพวกนี้ดูนุ่มนิ่มจัง ก็เหมือนนอนแหละ มาเดี๋ยวอัพ สเต็งปึ๊บปึ๊บ ฟึบ เจ้านอน เจ้านอน เฮ้ยเฮ้ยหอยทาก หอยทากเราจะไม่ยุ่งนะ อ่ะ ด้วง จึ๊บ จึ๊บ ต่อยด้วง ต่อยด้วง ด้วงแดง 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 มีติดขี้ที่ข้อด้วย ด้วงแดง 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 จึ๊บ เอาเฮ้ย ทำไมด้วงมันเยอะจังอะ อ่ะ พักตำลึงหน่อย เติมพลัง โอ้ เจ็บ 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 อึนี่คริที่ข้อ ผักตำลึงก็เป็นอาหารให้เรา รักษาได้นะ อ่า เป็นยานะ ถ้าเรากินหญ้าเราอาจจะป่วยได้นะ แต่เราจะไม่กิน ขอ ต่อยหอยทากทีนึงดิ หอยทากจะแตกแล้ว เออ เลยไม่ว่า หอยทากพวกนี้ หอยทากมันดูแย่ๆนะนี่ ก็ตามนั้นแหละเพื่อน นี่ไง นี่ไง เจอหนึ่งตัว อ่า ตรงนี้มีทางไปนี่หว่า อ๋อ ท่าเรือตะวันตกอ่ะ เก็บเห็ดหน่อยละกัน เห็นนี้ก็ดีนะ หาเก็บได้ไม่ยาก ไปละ แค่เนี้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย นักประดาน้ำ ชาวประมง โอ้มีปลาหมึก โอ้ ขายอาหาร ต่อยไก่ได้ไหม เอาไม่ได้ อ่ะ เรามาเก็บเห็ดกัน ไง เจอหนอนแล้ว อ่ะ ขาหนอนอีกตัวหนึ่ง โอ้โห หนอนเยอะแยะเลย โอเค ภารกิจสำเร็จ ฟาร์มเลเวล ตอนนี้เลเวลของเราอยู่ที่เท่าไหร่วะ อ๋อ เราเวลเจ็ดนะครับ อ่ะ อัพ strength ไป จึ๊บจึ๊บ เอาเฮ้ย มาหลับอะไรตรงนี้มาหลับอะไรตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเพิ่มเพิ่มเลือดก่อน เห็ดกินเห็ดกินเห็ดอ่ะตำลึงตำลึงเป็นยาชั้นดี กินเห็ดนะ เดี๋ยวเพิ่ม stamina ของเรา โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันนะฮะ หัวหน้าทหารครับสวัสดีครับยายสงศรี นี่นี่นี่ แล้วก็ยืยื โอเค ยอดมาก เรามาเริ่มฝึกต่อไปได้เลย โอเค ไปครับ โอเคครับวันนี้เราก็มารีวิว อ่าเกม Santhai ที่ port ลง Steam เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำ quest ต่อไปในคลิปคลิปไอในคลิปหน้านะครับอ่า คลิปหน้าๆไปอีกนะครับอ่ะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
But that's alright. Hush.